แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน
คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
แต่ความดีนั้น
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงวัฒนธรรม
มันทำดีกันเข้าไว้ ยิ่งทำยิ่งได้ไม่เสื่อมคลอนทำดีอย่าได้มีเกียงอ่อนไม่ขออ้อนวอนโชคชะตาฟ้า
คือโครงการแทนคุณแผ่นดินเนี่ยริเริ่มโดยบริษัท Nation Multimedia Group นะครับ แล้วก็ร่วมกับมหาวิทยาลัย Nation เริ่มทำกันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนั้นแรงบันดาลใจของพวกเราที่ทำกันก็คือพระบรมราโชวาทของพระเจ้าอยู่หัวที่เกี่ยวกับเรื่องความดีเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็ตกผลึกความคิดออกมาเป็นโครงการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์สามข้อด้วยกันนะฮะ ข้อแรกก็คือ เราอยากจะ ไปไขว่คว้าค้นหาเอาคนดี ซึ่งอยู่กระจัดกระจายกันทั่วแผ่นดินไทยนี่แหละ โดยเฉพาะคนดีที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมและเพื่อแผ่นดินนี้ แล้วก็ยกออกมาเป็นตัวอย่าง เราอยากจะดูว่าการดำเนินชีวิตของคนดีเหล่านั้นเนี่ยท่านทำอะไร ทำเพื่อใคร เพื่อประโยชน์ของอะไรนะฮะ แล้วก็ยกมาเป็นตัวอย่าง วัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือเมื่อเรานำเสนอแต่ละปีเนี่ยก็จะมีคนดีซึ่งเป็นตัวอย่างเยอะเนี่ยนะครับ เราก็หวังว่าเมื่อเรานำสิ่งดีๆงามๆของชีวิตท่านเนี่ยผ่านสื่อมวลชนแล้วเนี่ย คนไทยจะได้นำเอาตัวอย่างดีๆ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะจะได้เห็นตัวอย่างดีๆเนี่ยนะครับ แล้วเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำดีด้วยตนท่านเองนะ แล้ววัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คือ ใน กระบวนการโครงการแทนคุณแผ่นดินเนี่ยเมื่อทำมาผ่านไปหลายปีเข้านะครับ ก็จะเปลี่ยนว่ามีพลังครับ มีพลังของตัวเขาเองในโครงการเองนะ ก็เกิดการต่อยอดความดีต่างๆเหล่านั้นเนี่ย อันนี้ก็หมายความว่าเราสามารถจะนำเอาตัวอย่างดีๆเนี่ยของคนไทยเหล่านี้เนี่ยเอาไปทำกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ในโรงเรียนก็ดี ในมหาวิทยาลัยก็ดี ในชุมชนต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับ ก็เกิดเป็นประโยชน์มหาศาลขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะฮะของโครงการแทนคุณแผ่นดิน ปกติเราก็จะให้มีการนำเสนอ คนที่เป็นคนดีของแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งเราก็มีกรรมการกลั่นกรองหลายรอบได้จังหวัดละหนึ่งท่านด้วยกัน ตอนหลังก็จะมีเยาวชนด้วยนะเราก็เห็นคุณค่าของเยาวชนที่เขาประพฤติปฏิบัติดีอย่างยิ่งนะครับ ภาคละหนึ่งคนนะปกติก็ทำภาคหนึ่งคนปีหนึ่งก็จะมีสี่คนด้วยกันที่เป็นตัวอย่างเยาวชนต้นแบบนะครับแล้วก็ในปีหลังๆนี่ก็จะมีองค์กรต้นแบบ เราอยากเห็นองค์กรนะครับที่เน้นในเรื่องของคุณธรรมความดีโปร่งใส แล้วก็มีความสุขในองค์กรนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นพัฒนาการของโครงการแทนคุณแผ่นดินที่กลุ่ม Nation Multimedia Group กับมหาวิทยาลัย Nation ได้ทำมาเนี่ยก็ เกิดเป็นพลังนะครับผมกลับกลับเรียนว่าเป็นพลังแล้วก็ ค่อยๆพัฒนาตนเองขึ้นมาจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับแล้วก็กล่าวขวัญแล้วก็นำไปวิเคราะห์เพื่อจะไปปฏิบัติเป็นประโยชน์ครับ จริงๆคำว่าความดีเนี่ย มีนิยามมากมายนะครับ แต่ว่าสรุปจากนิยามทางศาสนาก็ดีจากผู้ที่มีผ่านชีวิตมามากก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึง สองสาม ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือต้องไม่เบียดเบียนใคร รวมทั้งไม่เบียดเบียนตนเองและสิ่งแวดล้อมด้วยข้อสองเนี่ยนอกจากไม่เบียดเบียนแล้วเนี่ยยังต้องทำ ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูล ต่อผู้อื่นและต่อสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็ข้อสามก็คือสิ่งที่ทำเนี่ยจะต้องมีสาระมีประโยชน์ให้กับสังคมให้กับสิ่งแวดล้อมหรือว่ามนุษย์มนุษย์โลกใบนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความดีที่กว้างที่สุดแต่จะพูดถึงเรื่องว่าจำกัดลงไปว่าแล้วมันมีอะไรอีก ก็อาจจะหมายถึง ความดีแล้วก็อยู่บนฐานของความจริง และความดีที่อยู่บนฐานของความงามด้วยเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของความดีเนี่ย ถ้าเป็นความดีที่หลอกลวงไม่จริงเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเป็นความดีที่พิสุทธิ์นัก หรือเป็นความดีที่ไม่ไม่ได้งดงามนะครับ ยอมรับกันไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับก็ก็ยังไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อจิตใจมากนักเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงองค์ประกอบของความดีก็คือเป็นความดีที่วางอยู่บนฐานของความจริงเป็นสัจจะ แล้วก็เป็นความดีที่สะท้อนความงดงามออกมาด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็ครบบริบูรณ์ตามที่ได้ว่ากันไว้นะครับส่วนตัวอย่างนี้มีมากมายนะครับ
และอีกหนึ่งความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น คือการได้รับเกียรติจากน้องๆนักศึกษา มหาวิทยาลัยเนชั่น ที่จะร่วมร้องบทเพลง ปณิธาน เพื่อเชิดชูเกียรติแก่คนดี ให้เกิดก้องไปทั่วบริเวณการจัดงาน และน้องๆจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เราไปสอบถามน้องๆกันเลยดีกว่าครับ อยากให้น้องพูดถึงนิยามความดีในทัศนะของน้องเองครับ
ความดีอะครับก็ มันเอ่อเป็นเรื่องของจิตสำนึกอะครับทำอะไรที่มันไม่ผิดต่อ ตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นก็น่าจะเป็นความดี ครับ
เป็นเรื่องของจิตสำนึก
จิตสำนึกครับผม
ที่ทำอะไรแล้ว
ไม่ผิด
ไม่ผิดต่อตัวเอง
ครับผม
ไม่ผิดต่อผู้อื่น ก็เป็นการทำความดีนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ
ก็สำหรับหนูนะคะ การทำความดีก็เหมือนเป็นการทำความดีเพื่อสังคมด้วยเพื่อบุคคลอื่นๆ แล้วก็เพื่อ ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าการทำความดีมันไม่ใช่แค่ตัวเรา ก็คืออยากทำอยากให้ทำความดีสู่สังคมด้วยค่ะ
การทำความดีมันไม่ได้หยุดแค่แค่ตัวเรานะครับ
ตัวเราค่ะใช่
เพื่อคนอื่นและเพื่อสังคมได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือนิยามการทำความดีของน้องทั้งสองคนครับ อีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับ ที่พิธีการอันทรงเกียรติจะเริ่มขึ้นแล้ว โครงการที่เฟ้นหาคนดี บุคคลต้นแบบเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ มอบรางวัลให้กับคนดีแทนคุณแผ่นดินของเรา เจ็ดสิบเจ็ด คนต้นแบบของคนดีสู่ หกสิบห้า ล้านคนดีทั่วประเทศ พิธีการจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรอดูกันครับ และตอนนี้นะครับคุณสุทธิชัยหยุ่นครับกำลังกล่าวถึงวัตถุประสงค์ความเป็นมาของโครงการแทนคุณแผ่นดิน รายงานต่อท่านประธานในพิธี และเล่าถึงรายละเอียดต่างๆให้กับแขกท่านผู้มีเกียรติในงานได้ทราบครับ โครงการแทนคุณแผ่นดินเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนจากหลากหลายหน่วยงานเป็นอย่างดี และในวันนี้พันธมิตรได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยครับ และขณะนี้ครับพณท่านองคมนตรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย ประธานในพิธีมอบรางวัลในปีนี้ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการบนเวทีครับ
ระหว่างประเทศ
คุณผู้ชมครับและวินาทีนี้คือวินาทีที่สำคัญครับที่คนดีแทนคุณแผ่นดินของเราได้รับการเบิกตัวเผยแพร่ให้เป็นที่ประจักษ์กับคุณงามความดีของเขาที่ได้กระทำมาให้สังคมแผ่นดินนี้เป็นที่รับรู้ครับ ด้านหลังด้านข้างของผมคือความประทับใจของบรรดาญาติญาติเพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักต่างๆครับมาบันทึกภาพแห่งความทรงจำของความตื้นตันใจเหล่านี้ครับ และนี่คือเหล่าคนดีทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ท่านของเราครับคือต้นแบบความดีงามคนที่มีคุณค่าของแผ่นดินนี้ครับ
เราจะเริ่มต้นจากคนดีในภาคเหนือ
และนี่คือวินาทีที่สำคัญครับที่เหล่าคนดีจากทางภาคเหนือจำนวนทั้งสิ้น สิบหก ท่านครับที่ได้รับการเบิกตัวให้ขึ้นรับรางวัลแทนคุณแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ครับ และวินาทีนี้ครับเป็นวินาทีที่สำคัญของ
ต่อไปนะคะจะเป็นวีดิทัศน์แนะนำเรื่องราวของคนดี
พี่น้องจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับเหล่าคนดีจาก
จากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกสิบเก้า
ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน
ท่านนะคะที่ได้รับคัดเลือกมาในวันนี้เชิญทุกท่านรับชมค่ะ
ยี่สิบท่านครับที่ได้รับการเบิกตัวให้ขึ้นรับรางวัลแทนคุณแผ่นดินในปีนี้ครับ และในตอนนี้ครับ
จิตหาญอาถรรพ์หาญชำนาญ
คุณ ปริพลวัฒนขำครับคนดีแทนคุณแผ่นดินของเราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับขึ้นขับกล่อมบทเพลง
จิตแน่วแน่หัวใจโบกโบยบิน
ทำดีไม่มีวันหยุด
แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิ
ไม่ยั่งยืนนานแต่ความดีนั้นมัดมั่นนิรันดร
และนี่คือวินาทีที่สำคัญของพี่น้องคนดีจากทางภาคกลางและภาคตะวันออกรวม ยี่สิบเจ็ด ท่านครับ คือแถวของคนดีเหล่านี้กำลังจะได้รับการเบิกตัวขึ้นรับรางวัลแทนคุณแผ่นดินของเราปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ และวินาทีนี้คือวินาทีที่สำคัญของคนดีจากทางภาคใต้จำนวน สิบสี่ ท่านครับที่ได้รับการเบิกตัวขึ้นรับรางวัลแทนคุณแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ และในขณะนี้บนเวทีครับ คนไทยใจอาสาทำดีแทนคุณแผ่นดิน โดยได้รับการคัดเลือกจาก เจ็ดสิบเจ็ด คนดีทั่วทุกภูมิภาคครับ เลือกมาภูมิภาคละหนึ่งท่าน โดยได้รับเกียรติจากพระท่านปวีณาหงสกุลครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขึ้นให้เกียรติมอบรางวัลนี้ครับจำนวน สี่ ท่านครับ และในขณะนี้ครับบนเวทีครับ รางวัลต้นแบบคนรุ่นใหม่แทนคุณแผ่นดิน ซึ่งเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ทำความดีเป็นแบบอย่างให้กับคนในสังคม ขึ้นรับบนเวทีจำนวน สี่ ท่านจากทั่วทุกภูมิภาคครับ โดยมีผู้แทนจากบริษัทปตทจำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนี้ครับ ครับและบนเวทีในขณะนี้ครับ หก องค์กรต้นแบบคิดดีทำดีสังคมดี ได้รับการเบิกตัวให้ขึ้นรับรางวัลในปีนี้ครับ ซึ่งองค์กรเหล่านี้มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยดีเสมอมาครับ สิ้นสุดไปแล้วครับกับพิธีการอันทรงเกียรติ โครงการที่เฟ้นหาคนดีเพื่อมอบพลังแห่งแผ่นดินยกย่องเชิดชูเกียรติ เจ็ดสิบเจ็ด ต้นแบบของความดี สู่ หกสิบห้า ล้านความดีทั่วประเทศ โครงการแทนคุณแผ่นดินเรามีปณิธานมุ่งมั่นที่จะเฟ้นหาคนดีเหล่านี้ด้วยเราเชื่อมั่นว่าคนดีมีอยู่ทั่วทุกผืนแผ่นดินไทย เราเชื่อมั่นว่าพลังแห่งความดีคือพลังสำคัญที่จะพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปครับ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
อ๋อดีใจค่ะ
ดีใจมากครับ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้เป็นยังไงครับ
อ๋อก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ
ภาคภูมิใจ
ภาคภูมิ อ่าว่ามีความรู้สึก ในชีวิตครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตมีความภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงครับ
เออมันอิ่มตื้นตันแล้วก็ดีใจมากครับ
อิ่มตื้นตันใจดีใจมากครับ
ใช่ครับ
ความรู้สึกตอนนี้ยังมุ่งมั่นที่จะทำความดีต่อไป
ถูกต้องมันครับคือ มันเหมือนกับว่ากลับไปแล้วเรามีงานที่หนักกว่ารออยู่เพราะว่า เกียรติที่ได้ในวันนี้มันมันเป็นตัวอะไรตัวค้ำคอพวกเราอยู่ว่ากลับไปเนี่ย จะต้องไปทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป
รู้สึกไงบ้างครับคนดีของเราครับ
มันมัน ดีใจจนบอกไม่ถูกค่ะนึกไม่ถึงว่าการที่เราทำความดีทุกวันนี้จะมีคนมาเห็นนะคะ ก็ ความจริงแล้วทำทำงานโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร
ครับวันนี้รู้สึกปลาบปลื้มใจที่สุดภูมิใจที่สุดนะเกิดมาในชีวิตก็วันนี้นะครับ ที่มีโอกาสได้รับรางวัลอันสุดยอดของชีวิตวันนี้ครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีใจค่ะปกติก็ทำเรื่องนี้อยู่แล้วที่ทำให้กับผู้อื่นในการที่จะค้นหาคนดีในในเขตอำเภอจังหวัดของเราที่ให้รางวัลแต่ตอนนี้ตัวเองเป็นผู้มารับเองก็ดีใจ
ครับกับคนนี้ครับมาจากใต้สุดปลายด้ามขวานครับคนดีจากจังหวัดยะลาของเราครับได้รับ
สองรางวัล
รางวัลอะไรบ้างเอ่ย
ก็รางวัลเอ่อแทนคุณแผ่นดินค่ะ
เทนแผ่นดิน
แล้วก็อาสาทำดีนะคะ เพื่อแผ่นดิน ค่ะ
ความรู้สึกครับ
รู้สึกดีใจมากอะค่ะ ก็ที่ผ่านมาเราก็ทำความดีมาตลอด ความดีเหล่านี้อะค่ะที่จะเป็นเครื่องเตือนเราในการที่จะทำความดีต่อไปนะคะ โดยที่จะเป็นกำลังสำคัญ แล้วก็ เป็นการพูดถึงหล่อหลอมความดีของทุกๆคนที่ร่วมกับเราด้วยนะคะ มารวมเป็นรางวัลวันนี้ คิดว่าอันนี้ก็คงกลับไป ให้ทุกคนในพื้นที่ได้ ยินดีกับรางวัลที่ได้รับพร้อมๆกันนะคะ
โครงการแทนคุณแผ่นดินร่วมเป็นหนึ่งใน หกสิบห้า ล้านความดีตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการส่งคติพจน์การทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินคติพจน์ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับการตีพิมพ์ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์คมชัดลึกและคอลัมน์รายการแทนคุณแผ่นดินพร้อมรับเสื้อยืดโครงการเป็นของที่ระลึกวิธีการกดไลค์ที่ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม แบ็กสแลชกัปตันอุ้ยส่งข้อความคติพจน์การทำความดีพร้อมชื่อสกุลจังหวัดของคุณทางกล่องข้อความเพื่อส่งถึงกัปตันอุ้ย